น้องรู้ไหมตอนนี้น้องเหมือนแมวโดนตัดหนวดเลย
แมวโดนตัดหนวด ยังไงล่ะครับ
ก็แมวที่โดนตัดหนวด เขาจะกัดระยะของตัวเองไม่ได้ จนทำให้เดินชนของนู่นนี่ไปหมด เหมือนน้องตอนเนี้ย
เหรอครับ ใต้ไม่เห็นรู้เลย
อืม แต่คนส่วนใหญ่อะก็ไม่ค่อยรู้นะ แถมยังเชื่อด้วยว่าการตัดหนวดแมวทำให้แมวไม่หนีออกจากบ้านอะ แต่มันก็ถูกแค่ส่วนหนึ่งนะ แต่ความจริงแล้ว ไอ้ที่แมวไม่ออกจากบ้านอะเป็นเพราะว่าแมวมันขาดความมั่นใจต่างหาก
อืม งั้น ใต้ว่าใต้คงเป็นแมวที่โดนตัดหนวดจริงๆนั่นแหละ เอาจริงนะทุกวันนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้จำเป็นจริงๆใต้ก็ไม่ได้ออกจากบ้านขนาดนั้นนะ
แต่พี่เป็นหนวดให้น้องได้นะ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่น้องขาดหายไปไง โอ๊ย ขอโทษขอโทษ ดื่มน้ำก่อน พี่ไม่ออกแล้ว
ปกติ เป็นคนแบบนี้เหรอครับ
ก็ใช่นะ แต่ว่าไม่ใช่กับใครก็ได้นะ